ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เป็นถนนคนเดินนะครับ
ปลาร้าไหมคะ
สวัสดีครับเจ๊เล็กครับ
สวัสดีค่ะคุณซันอ้าว <laughs> สวัสดีค่ะคุณโจ
ทางนี้ครับ สวัสดีครับแหมเดี๋ยวนี้
นะ
อะไรก็ซันอะไรก็ซันนะเดี๋ยวเถอะ
อะไรก็ซันซันนี่ Channel นะ ก็เมื่อกี้คุณสุนิจโจบอกว่า
<laughs>
นะคุณสุนิจโจเดินผ่านยังแกล้งไม่เห็นเจเล็กเลยค่ะ
เออแกล้งเห็นอยู่เมื่อกี้
<laughs>
ก็เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ขายเรื่อยๆนะ
ค่ะถ้าวันเสาร์ถึงจะฮือฮา
เออก็วันนี้อ๋อคือวันนี้วันศุกร์นี่โอ้ใช่ใช่ใช่วันนี้วันศุกร์ถนนคนเดินนะ
ค่ะนะ ค่ะ
ถ้าวันเสาร์ฮือฮานะฮะ
ค่ะ
คนจะเยอะนิดนึง
คราวนี้แฟนคลับก็รู้แล้วนะคะว่าเจเล็กพูดเป็นในๆว่าคุณสุนิจโจมาถ่ายวันไหน
<laughs> ครับ เมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานโอเคไหม
<laughs> หยุดสิคะคุณโจ
อ้าวจริงเหรอเออโชคดีที่เราไม่มา
ก็เดี๋ยวนี้ชอบหยุดพุธพฤหัสนะคะ
อ๋อเมื่อ
พุธพักผ่อนพฤหัสคั้นมะนาว
สองวันเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้สองแต่ถ้าปกติเราจะหยุดแต่พฤหัส
โอ้โชคดีโชคดีเราไม่ได้มา อ๋อนี่มาวันมาวันศุกร์เจอขายถนนคนเดินเลย
โทษนะคะ
ชาร์จแบตไปสองวัน
อันนี้ หวานเจี๊ยบ
อ้าวนี่มันหอย
หอยหวาน
ชักตีนเนี่ยก็ไม่ใช่นี่
ใช่หอยหอยใช่หอยกระปินไหมไม่ใช่ดิหอยหวานอันเนี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ หอยหวานหอยหวาน แล้วก็มีไข่ปลา
ใช่มีปลาหมึกไข่หน้าร้านเนี่ย
ปลาหมึกไข่ก็มาแล้ววันนี้ช่วงนี้อ้าวมีหมึกไข่ด้วย
มา วันนี้ชาวทั้งตู้แมงดาตัวต้องพันสี่นะคะ
อ๋อเหรอ
ทะเลล้วนนะ
อ๋อ นี่ครับ วัตถุดิบแน่นเลยวันนี้
นั่นคุณโจ
ทะเล
คุณโจไม่เห็นแซลมอนนะจัดไม่หมดเอาอุบไว้ข้างหลัง
สั่งมาได้เลย อ๋อแซลมอน
ยังอยู่ข้างหลัง
แซลมอนก็มาใหม่
จ้ะ
น้อยนาเป็นไงมั่งอยู่สองวันแล้วไม่ดีใจเหรอ ทำไม
ดีใจที่ไหนน้อยหนักขันมะนาวกับพี่เขาคนละร้อยโล
<laughs> นึกว่านึกว่าจะได้หยุด
<laughs>
นึกว่าจะไปดูหนังลง
จ้ะ อันนี้ปูม้ากับไข่แดงนะคะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ นะส้มตำไหลบัว
เจ็ดสิบบาท
ปลาร้านิดเดียวคุณโจ
อืม ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
บรรยากาศดีครับวันนี้ติดทะเลนะครับติดทะเลนะฮะถนนคนเดินครับ
ดูแลสอง พี่ขาพี่เผ็ดประมาณไหนจ๊ะ
อ่าวประจวบนะครับ
ได้แซ่บๆหน่อยทะเลสุกหลาเนาะจ้ะ ย่องมาสุกไม่เท่าไหร่ถ้าย่องมาเสาเจ้าเอ๋ย <laughs> นะคุณโจนะส่วนใหญ่วันเสาร์จะคนเยอะ
<laughs> ครับ
ดูกันนะคะ ทานน้ำอะไรไหมเนี่ย นะ
ฮะ
ทานน้ำอะไรป่ะ แล้วก็คุณโจตัดใจจากแม่ค้าผลไม้เจ้านั้นไปได้แล้วนะ
<laughs>
เขามีสามีแล้ว
ไม่ได้พูดถึงไอ้คนนั้น
ค่ะ <laughs> เปลี่ยนน้ำอื่นกินเถอะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องไปรักเดียวใจเดียวหรอก
ผมไม่กินน้ำขวดจริงผมกินแค่น้ำผลไม้
เออ
นี่เมนูอะไรแซลมอนเหรอ
ใช่ทะเลสุก
อ๋อ ทะเลสุก
คุณโจได้หอยแครงก้ามปู
อ่า
เนี่ยนะคะ ร้อยเดียว
หอยแครงก้ามปู กุ้ง
เอาสิเอาเอา พี่ขาให้หนูยำไปเลย